ก็สวัสดียามสายๆนะครับ วันนี้พาเขา มาเข้าป่า หญ้าก็ จะประมาณนี้ จะพอได้เล็มไปวันๆครับ ส่วนยามบ่ายนั้น เรามีหญ้าเสริมในคอก ไม่ได้ปล่อยมาเลี้ยง ตอนเช้าก็จะปล่อยเขามา ออกกำลังกายบ้าง ส่วนพื้นที่เลี้ยงนั้น ก็ ในป่า หากินหญ้าบ้าง ใบทกลกบ้าง ส่วนเขาชอบ เราก็ คอยหักให้เขา อันไหนที่สูงๆเราก็หักให้เขา ก็พอได้เล็มไปวันๆครับ หญ้า แล้งฝนไม่ตก นู่นส่วนนู่นแม่บ้านผม ชอบที่สุดคือใบทกลกครับ ส่วนคลิปนี้ ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ